ค่อยากเอาหน้าดีๆไปฟาดอีกรอบนะครับแล้วจะจบแล้วจะพอคือถ้าในกรณีที่คุณเจ็บแค้นเจ็บปวดใจนะครับอยากที่จะทำให้มันเสียอกเสียใจอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครูคมอธิบายไว้เลยนะครับว่าคุณจะเสียเวลาอย่างมากเมื่อไรก็ตามแต่ที่พัฒนาชีวิตแล้วคาดหวังว่าให้อีกฝ่ายมันต้องเจ็บปวดใจ เพราะเป้าหมายของการพัฒนาชีวิตจริงๆคือเราพัฒนาเพื่อต้องการให้ตัวเองมีความสุข motivation ไม่ได้เกิดจากให้ใครมันต้องเสียใจแต่การที่คนเสียใจขอให้มันเป็นกำไรหรือมันเป็นผลพวง เพราะการที่คุณติดอยู่ในห้วงอารมณ์ลบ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 เหล่านี้มันจะยิ่งทำให้ชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยดึงดูดแต่สิ่งลบๆแย่ๆเข้ามาหาตัวเอง มีหลายคนติดอยู่ในห้วงอารมณ์เหล่านี้ครับและส่วนหนึ่งเราจะสังเกตได้ว่าคนที่มีอารมณ์เหล่านี้ การเงินจะไม่ค่อยราบรื่นความสัมพันธ์รอบตัวจะไม่ค่อยราบรื่นความสุขก็จะไม่ค่อยราบรื่นเพราะอะไรครับเพราะสารตั้งต้นในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันต้องการให้คนคนหนึ่งมันต้องเจ็บปวดใจมันมีความเจ็บแค้นความเจ็บแค้นมันคืออารมณ์ด้านลบ พอสเกลอารมณ์ของคุณเนี่ยมันติดอยู่ในห้วงอารมณ์แบบลบๆเนี่ยมันจะดึงดูดไอ้สิ่งลบๆเข้ามาหาชีวิตของคุณมากขึ้นใจของคุณคุณอยากจะให้มันเจ็บปวดอยากให้มันสนองความแค้นของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่รู้เลยครับว่า คุณกำลังดึงดูดสิ่งลบๆเข้าหาตัวเองและคุณจะไม่รู้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดึงดูดสิ่งลบๆเข้าหาตัวเองอีกฝ่ายมันอาจจะมีความสุขมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปครับซึ่งถ้ามีวิธีคิดหรือ mindset ลักษณะนี้มันพลาดอย่างมากเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณมี mindset เกี่ยวกับความรักที่ผิด ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความรักคือการที่คุณรักตัวเองได้แบบ 100% โดยไม่คาดหวังให้ใครเข้ามาเติมเต็มชีวิตของตัวเองเลยไม่ได้คาดหวังเลยฉันรักตัวเองได้ 100% ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% แต่โอเคถ้ามีใครเดินเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นกำไรของชีวิต จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณถ้าคุณคิดในลักษณะนี้ใจของคุณจะเบาแล้วคุณจะไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บแค้นเคืองโกรธเคืองขุ่นใดทั้งสิ้นเพราะฉันอยู่กับตัวเองได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุขการที่คุณเจ็บแค้นนั่นเพราะคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณไม่มีความสุข แล้วคุณคาดหวังให้ชีวิตของตัวเองก้าวหน้ามันจะยากมากเพราะคุณไม่รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขในขณะเดียวกันความสุขของคุณคุณเอาไปยึดติดกับอีกฝ่ายเพราะอีกฝ่ายมันไม่สนองความสุขคุณคุณเลยโกรธแค้นอีกฝ่ายซึ่งมันจะยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดมากขึ้นครับเพราะเนี่ย นี่คือ mindset ที่ผิดพลาดแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถสนองให้ฝ่ายมันเจ็บปวดได้คุณไม่รู้เหรอครับว่าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดทรมานและมันมีนรกที่สุมทรวงในอกของคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวพอมันมี mindset และหลักคิดที่ผิดเนี่ย คุณจะไม่มีความสุขเลย พอตัวเองไม่มีความสุขเลยพยายามอยากให้คนอื่น ไม่มีความสุขตามไปด้วยครับ จริงๆเนี่ยใครอยากได้ mindset เกี่ยวกับความรักที่ถูกบ้างอะครูคมมี10วิมันเป็น10หลักคิดเลยนะที่มันเป็นแก่น ไม่งั้นเนี่ยคุณจะพยายามให้คนอื่นเนี่ยมีความทุกข์โกรธแค้นคนนั้นคนนี้ไปทั่วครับ จริงๆไม่ใช่ครับ คนจะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณ ใครอยากได้นะครับ ให้พิมพ์รหัสว่าตื่นรัก